เอาละสิครับคุณผู้ชมครับน่าจับตามองครับโจนาธานเข็มดี comeback เกมแรกไทยลีกครับอิชิอิไปดูด้วยครับมาฟังบทวิเคราะห์จิ๊กซอว์สำคัญนอกจากโจนาธานยังมีธนวัฒน์ที่น่าสนใจด้วยเป็นยังไงมาดูกันพร้อมไฮไลท์ผลงานแข่งขันไทยลีกดราม่าจุดโทษนาทีบาปแบงคอกบุกชนะชลบุรีเกิดอะไรขึ้นนะครับยังมีไฮไลท์ไทยลีก 2 ให้ได้ติดตามด้วยนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ
พี่น้องบอลไทย
เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่ากลายเป็นสถานการณ์ที่น่าสนใจสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราไปในทันทีครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับผลการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกครับต้องบอกว่าคู่เดือดคู่มันก็คือเกมที่ราชบุรี FC ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของการท่าเรือครับเกมนี้ประเด็นอยู่ที่อาจารย์มาซาทาดะอิชินะครับกุนซือทีมชาติไทยเนี่ย ลงไปดูที่สนามด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่กองหลังคนสำคัญ อย่างโจนาธานเข็มดีครับได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนัดแรกของฤดูกาลนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นรวมไปถึงภาพรวมน่าสนใจครับได้รับคำชื่นชมครับมีโอกาสลงเล่น66 นาทีนะครับแล้วก็สามารถจัดการเกมรับได้แบบตามมาตรฐานของโจนาธานเข็มดีเลยซึ่งนะครับในเกมที่ราชบุรีเจอกับท่าเรือเนี่ยก็กลายเป็นประตูชัยเกิดขึ้นในนาที 26 นะครับ จากแดนิลสันที่ยิงประตูชัยในเกมนี้ส่งผลให้ราชันมังกรครับฟอร์มร้อนแรงครับเก็บชัยชนะ 3 นัดติดต่อกันพร้อมขยับขึ้นไปรั้งตำแหน่งรองจ่าฝูงได้สำเร็จครับคือนอกจากธนวัฒน์แล้วเนี่ยแฟนๆเองก็ มีการกระซิบบอกมาเยอะนะครับว่าเกมนี้ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรก็เล่นได้อยู่ในระดับและมาตรฐานที่น่าสนใจน่าจะเป็นตัวเลือกในแดนกลางให้กับอิชิในรั้วทีมชาติไทยครับสำหรับจิ๊กซอว์สำคัญเลยเนี่ยที่ทีมชาติไทยต้องการอยู่ณวินาทีนี้ก็คือกองหลังนะครับคู่เซนเตอร์นะแล้วพอโจนาธานกลับมาแบบนี้เนี่ยก็น่าจะอุ่นใจมากขึ้นส่วนตรงกลางก็มีการแซวกันหน่อยเพราะว่าราชบุรีเจอกับท่าเรือนะครับแฟนๆก็แซวว่ามาดูฟอร์มของพีรดลฉ่ำรัศมีหรือไม่นะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงเก็บข้อมูลด้วยเพราะว่าโอ้โหอีกไม่ถึง1เดือนนี้ก็จะมีคิว2เกมสำคัญทั้งเกมเจอกับไต้หวันแล้วก็บุกไปเยือนไต้หวันด้วยนะครับคุณผู้ชมเท่านั้นไม่พอครับไหนๆก็พูดถึงตำแหน่งกองหลังแล้วอีกหนึ่งคนที่ผมพูดได้เลยนะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงสุกงอมแล้วก็ฟอร์มดีโคตรๆเลยก็คือในส่วนของเควินดีโรมรัมครับที่ณปัจจุบันเนี่ยไปค้าแข้ง อยู่ในลีกมาเลเซียกับสโมสรสลังงอนะครับล่าสุดเนี่ยยังสามารถบวกแอสซิสต์ในเกมที่เอาชนะมาเลเซียยูนิเวอร์ซิตี้นะครับไป 9-0 เป็นรายการฟุตบอลถ้วยมาเลเซีย FA ครับนะครับแล้วก็ตอนนี้ฝรั่งงอทะลุผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มีกระแสมาเหมือนกันว่าโหตอนนี้แบ็กซ้ายขาดอยู่นะ เควินก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจได้เหมือนกันนะครับพูดถึงทีมชาติแล้วสนุกเหลือเกินช่วงนี้ดูฟอร์มกันมันเหลือเกินคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ คราวนี้ไปต่อกันอีกหนึ่งเกมครับเรียกได้ว่าเป็นเกมดราม่าซ้อนดราม่าอย่างแท้จริง เพราะว่าเกมที่ชลบุรี FC ครับเปิดบ้าน รับการมาเยือนของ True Bangkok เนี่ยต้องยอมรับว่ามันมีเรื่องราวที่น่าสนใจโดยเฉพาะในช่วงท้ายเกมนาทีบาปเนี่ย คือแบงคอกเนี่ยมาได้จุดโทษครั้งแรกในช่วงนาที 80 นะครับแต่ก็เป็นซิปโควิดที่ยิงไปติดเซฟ ของเมนโดซ่านะครับทำให้แบงคอกยังไม่ออกนำเนาะ ตอนแรกคิดว่าจะเสมอกันนะครับแบ่งแต้มกันไปแต่สุดท้ายช่วงนาทีบาปซ้อนนาทีบาปครับ เลดี้อัพโบ มีจังหวะไปทำแฮนด์บอลนะครับมีการเช็ค VAR เรียบร้อยก่อนจะ เปลี่ยนคนยิงจุดโทษนะครับเป็นโมเซน รับหน้าที่สังหารเข้าประตูไปกลายเป็นว่าเกมนี้โคตรดราม่าครับ แบงคอกบุกเฉือนชนะชลบุรี1-0นะครับกลายเป็นเกมที่มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางที่สุดเกมหนึ่งเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับนะส่วนอีกหนึ่งคู่ครับก็ต้องบอกว่ามันและเดือดนะไม่รู้เป็นไรช่วงนี้ผมดูไทยลีกแล้วรู้สึกมันแล้วก็สนุกมากๆก็คือเกมที่ สุโขทัย FC ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์นะครับเกมนี้เนี่ยกลายเป็นผู้มาเยือนนะครับ ได้ประตูออกนำก่อนนะครับจากมูฮัมเหม็ดออสมานนะครับยิงฟรีคิกสุดสวยในช่วงครึ่งหลังนาที 59 นะครับก่อนที่ทิติครับจะมาหม่ง ตีเสมอให้เจ้าบ้านในนาที 66 ครับแต่ว่านาที 77 ออสมานก็มายิงเบิ้ลประตูที่ 2 ให้ตัวเองในเกมนี้แล้วกลายเป็นประตูชัยเลยครับที่ทำให้ลำพูนวอริเออร์ครับบุกมายัดเยียดความปราชัยให้กับสุโขทัยไป2-1 สรุปสถานการณ์ล่าสุดนะครับก็ยังคงเป็นบุรีรัมย์นะครับเป็นจ่าฝูง4นัด12คะแนนเต็มส่วนอันดับ2ก็คือราชบุรีครับมาดีจริงๆ4นัด10คะแนนตามมาด้วยทูแบงคอกครับ4นัด10คะแนนนั่นเองขณะที่ในส่วนของโปรแกรมการแข่งขันครับคุณผู้ชมซึ่งจะแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ 14 กันยายนเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ 18 นาฬิกาเป็นระยอง FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดอยุธยายูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดทีมพลังการครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของนครราชสีมามาสด้านั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ขยับมาดูในส่วนของผลการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 2 ประจำวันเสาร์ที่ 13 กันยายนกันหน่อยนะครับเริ่มกันที่สนามโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐมนะครับนครปฐมยูไนเต็ดเปิดบ้านเฉือนชนะสงขลา FC 1-0 ครับมาได้ประตูชัยนาที 86 จากเนมาตินะครับส่งผลให้นครปฐมเก็บ 3 คะแนนเต็มในเกมนี้นะครับขยับไปดูเกมที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นครับขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของปัตตานีครับเกมนี้เป็นปัตตานีครับออกนำก่อนในนาที 47 จากเอกชัยสำเรนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหกลายเป็นเจ้าถิ่นขอนแก่นครับมาตีเสมอนาที 52 จากชิสนุพงษ์โชตินะครับจากนั้นเนี่ยนาที 78 ครับ ฟิลิเป้อามูลินครับมายิงประตูให้ขอนแก่นแซงนำ 2-1 นะครับก่อนที่นาที 87 อาทิตย์บุจินดาครับจะยิงให้ขอนแก่นหนีไปเป็น 3-1 แล้วก็มาปิดท้ายช่วงทดเวลาแข่งขันจากอามาดูออตตาล่าครับเกมนี้ปัตตานีเหมือนแย่ลังแตนครับขอนแก่นถล่มยับคืนเลยทีเดียว ขยับไปดูอีกหนึ่งคู่ครับเป็นการพบเจอกันระหว่างเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของศรีสะเกษยูไนเต็ดเกมนี้ครับกลายเป็นผู้มาเยือนอย่างศรีสะเกษครับมาได้2ประตูในช่วงครึ่งแรกครับนาที 18 จากทางเวโลโซนะครับแล้วก็อีก1ลูกในนาที 40 จากกิติพงษ์วงมาครับกลายเป็นว่าศรีสะเกษยูไนเต็ดครับบุกไปตบเชียงใหม่ยูไนเต็ดถึงถิ่นเลยทีเดียวนะครับ ส่วนผลการแข่งขันอีก1คู่ครับเป็นการโคจรมาพบกันระหว่างเกษตรศาสตร์ FC ครับเปิดบ้านที่สนามอินทรีจันทรสถิตรับการมาเยือนของชัยนาทฮอร์นบิลนะครับเกมนี้เป็นเจ้าถิ่นครับได้ประตูออกนำนาที 31 จากเจษฎากรน้อยศรีนะครับ แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครึ่งหลังกลับมาในช่วงท้ายเกมครับเจ้าถิ่นสุดเฮงครับคุณผู้ชมมาได้ประตูขึ้นนำไปเป็น 2-1 ครับเพราะว่าจังหวะที่อัครวินสวัสดีครับยิงบอลไปชนเสาครับก่อนที่จะกระดอนกลับมา ชนศิรเศรษฐ์เอกปทุมชัยครับประตูของชัยนาทเข้าไปครับให้เกษตรศาสตร์หนีไปเป็น2-0และถึงแม้ว่าชัยนาทครับจะได้ประตูไล่มาเป็น 1-2 จากธนสรจันทโคตรแต่ก็ไม่ทันการครับกลายเป็นเกษตรศาสตร์เปิดบ้านเฉือนชนะชัยนาทไป2-1นั่นเองนะครับคุณผู้ชม สรุปตารางคะแนนไทยลีก 2 ล่าสุดนะครับจ่าฝูงยังเป็นแพร่ยูไนเต็ดนะครับลงสนาม 5 นัดชนะ 4 เสมอ 1 มี 13 แต้มนะครับขณะที่อันดับ 2 ขอนแก่นครับแข่ง 5 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 10 แต้มนะครับตามมาด้วยราศีสไลครับแข่ง 4 นัดชนะ 2 เสมอ 2 มี 8 แต้มศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับ 5 นัดชนะ 2 เสมอ 2 8 แต้มเท่ากับชัยนาทฮอร์นบิลอันดับที่ 5 เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ส่วนโปรแกรมประจำวันอาทิตย์ที่ 14 กันยายนครับไล่ตั้งแต่หนองบัวพิชย FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของบางกอก FC นะครับพัทยายูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของโปลิสเทโลศรีสไลยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของจันทบุรี FC และตราด FC ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของนครศรียูไนเต็ดนะครับก็ขอบคุณคลิปคอนเทนต์ภาพไฮไลท์จาก AIS Pay ด้วยนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้ครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ